มากินข้าวครับ ข้าวเที่ยงตำบักแตงทอดไข่ข้าวเหนียว นี่ครับ มะเขือยาว แล้วก็เสร็จ โอ้โหปวดขาหรือว่าขาคัดแม่ครั้งนี้นะ นั่งก็ยังคัดเลยเนี่ย ตอนเป็นหนุ่มก็เตะไวเตะไวว่าตอนนั้นเฒ่ามาแล้วก็ยังปวดนั่นปวดนี่ อืม อ๋อ
สปายเดี๋ยวก่อนเลย
ตำแตงเผ็ดๆ ทอดไข่ร้อนๆ เกลือยาว วนรอบเลยเห็นหมดเลย อืม
ลืมดูตัวนั้นเห็นบ่สั
บ่เฮ็ดให้เห็นเบิดนะ ผัวถ่ายคลิปเมียลงเดียว
เดี๋ยว
อืม ตำแตงแซ่บ ตอนนั้นนะ เอาข้าวเหนียววะ ไปเกาะตาลมากเลยน้องฮ้อนๆเยอะอยากกินตำบักแตงก็ทอดไข่
ก็ลืม
แซ่บพอดี
แล้วขอซุปจะให้กินข้าว
ว้าฮ้อนเลย น้ำเย็นๆก็มีแห้ง ข้าวร้อนร้อนมันก็ต้องเฮ็ดพริกน้ำปลาน่ะเนาะ ตักข้าวร้อนร้อนราด ซดเอาซดเอาเลย
ไม่ลองอ่ะ
หือ
ลองไหม หัวน่ะลองไหม
อืม อืม
ธรรมดาแหละ ให้ลองแล้ว
เริ่มคุ้นแล้ว
อืม ก็
เอาข้าวโพดไปกิน เอาผักบุ้งให้กิน ยืนกินอยู่หั้นล่ะ
ก็จะขาดน้ำ ก็เลยซื้อเกลือแร่ซะก่อน
เดี๋ยวไปซื้อของให้อายุ่งเลย
นั่นแหละ
สิได้ซื้อ
เกลือแร่ซะก่อน
คือแล้วกากน้ำตาลจักถัง
อร่อย
อืม
ลองรอเขาคิดหน่อย ก็รอหน่อยเดี๋ยวแม่
อืม หน่อยก็ได้
เผ็ดเด่นเนี่ย
อืม เผ็ดเลย
ทางพริกแห้งพริกสด
อย่าดราม่าบักเขือยาวเด้อพี่น้อง กินแบบนี้แหละ เด็ดมาจากต้นก็กินแบบนี้โลด ผู้ใดกินแซ่บปานใดก็กินโลดพี่น้อง ยัดเข้าไป กินแบบใดให้มันแซ่บปากเจ้าของกินเลยพี่น้อง บ่ต้องไปหัวซาผู้ใด เขาสิกินดีกินแบบใดก็เรื่องของเขา เรากินแบบนี้กินแบบนี้พี่น้อง สู้สู้
อร่อยได้เผ็ดได้
อืม อืม
จำแสง
คนที่ด่ามาแสดงว่าเขาเห็นความสำคัญเนาะ แจ๋ว อื้อหือ
เดี๋ยวจะให้กินเดี๋ยวก่อนข้าวสุกพอดีล่ะ นอนฟังนอนดูดิ อืม
น้องชายน้องชายคอมเมนต์มาว่าอยาก เห็นอ้ายชายกิน ตีนงัวอีกพะนะเลยบ่มีเวลาเฮ็ดให้เบิ่งเฮ็ดให้ น้องเบิ่ง ยากงานยากการอยู่เดี๋ยว ว่างๆเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อ จะโดนแล้วล่ะ ว่าแม่นสิ สี่ห้าเดือนแล้วติ แต่คอมเมนต์มา บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่ง เดี๋ยวสิบอกสูตรว่าเฮ็ดง่ายง่ายเลย เฮ็ดแบบใดให้มันขาว ของดีพี่น้องของดีตีนงัวของดีแซ่บ เทิงเผ็ดเทิงแซ่บอะเนาะ อืม ขอบคุณขอบคุณสำหรับการกดติดตามนะพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ คือเบียดจ่อๆฮะ
ไหว ไหวเพื่อน
อ้าว
ไหวเพื่อนนึง
อืม
ได้ยี่สิบบาท ไหวเพื่อนนึงได้ยี่สิบ
ทุ่งจักบาท
ได้ยี่
มา
ไหวเพื่อนนึงกูได้ยี่สิบบาท น้ำมันก็ร้อย
อืม
น้ำมัน สี่ขวด
มันเข้าไป
กินแล้วสี่ขวดขวดละหกสิบบาทเนาะ น้ำตาลสามสิบ กล้วยอีหวีละสิบห้า
อืม
ได้ ได้สี่สิบบาททำแอบไปได้กันเดี๋ยวไม่จะลืม การมานี่
อืมไปหาจานมั่ง
เดี๋ยวได้กินแกงหัวตาลกับเยอะตุ
นะ โอ้ เขาหลายครับ
เพิ่นมาขายกล้วยฉาบ ยี่สิบบาท
หากินไปแล้วพี่น้องเว้ย ผู้เฒ่า บ่มีไร่มีนาอยู่บ้านของ หลวงยกให้ เพิ่นก็หากินแบบทอดกล้วยทอดหยังขาย อุดหนุนกันไปพี่น้อง อืมของอร่อยเลยเงินท้องเลย เอาละ ว่า เก่งเปี้ย อ่ะ ไม่ต้อง
กินให้หมดนะเสียดายอ่ะตำแตง
หืม ยิ้มปะเนี่ย เอาลวด
แล้วก็ใส่พริกแห้งได้พริกสดมาเลยเผ็ด
อืมแซ่บอยู่ อะไรอ่ะ
หืออะไรอ่ะ
อืมโอ้โห เผ็ด